ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนครับ มื้อนี้ มาผมมาพอกับอนันต์ออนทัวร์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับกับผ้าพี่น้องมาเบิ่งเอางัว มาซื้อเอางัวมาเลือกเอางัวคือเก่าเนาะพี่น้องครับว่าสิเป็นแม่ม่านจังซี่นะครับ หรือแม่ลูกอ่ามื้อนี้หลายโคมหลายคู่หลายโต ครับพี่น้องมักโตใดโคมใดก็จังคอย โทรมาต่อรองกันเด้อครับเด้อเบอร์โทรเพิ่นขึ้นไว้นี้นะครับเนาะอันพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้นะครับเนาะ ที่อยู่ บ้านหินตั้งครับตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับอ๋อครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆติดๆกับตลาดนัดน้องกึงน้องกรุงนี่แหละพี่น้อง ครับบัดนี้ไปพบไปพ่อครับ เพชรมังกรฟาร์มเลยครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่อนันต์สวัสดี เอฟ ซี พี่อนันต์ครับของเพชรมังกรฟาร์มครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ครับ
มื้อนี้มีแม่ลูก สี่โคม
อืม
โคมหนึ่งท้องสี่เดือน
เออ
ครับแล้วก็มีแม่ม่านสอง
อืม
แยกลูกหนึ่ง
ครับ
ครับผม
อ่ะพี่น้องจะคอยไล่เบิงเนาะ
ครับ
ค่ามีโคมใดมีตัวใดถึกตา ราคาถึกใจยังคอยต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ ที่อยู่ผมมาแจ้งไว้ต้นต้นคลิปนะครับเนาะอยากมาเบิงตัวจริงเนาะ
ครับ
ครับเพราะอะไรจากทางไหนก่อนครับ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อนันต์
เอาเอาเอาโคมนี่ก่อนเนาะ
ครับ
ครับพี่น้อง มาเบิงโคมแรกโคมตำอิดครับเป็นแม่ลูกลูกแม่นะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่กับลูก ราคาเปิดไปหลายมันเลยครับ
เปิดไปอยู่สี่หมื่นสองครับผม
สี่หมื่นสองอ่ะพี่น้องโคมแรกครับเบอร์แรกครับสี่หมื่นสองพัน
แม่สูงร้อยสี่สิบห้า
นี่พี่น้อง ความสูงของแม่สูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้า
ครับ ครับ
บัดนี้ลูกโตที่ไหนเพิ่นครับเห็นด้วยนี่
ลูกสองครับผม
โอ้
แม่เพิ่นจากนาขาวข้างหน้าอ่าครับครับ
โอ้นี่นี่นะขาวๆนี่เนาะ
ปานปาน
ข้อข้อกระไล่ดีเนาะ
ครับข้อไล่
ข้อกระไล่กับลำตัวก็มีไล่ติดติดแน่นิดหน่อย
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง
มันเลยแสกแน่น้อยนึงครับ
ก็ถือว่าได้สดนะครับแต่ว่าให้ลูกหนาเด้เพิ่นนี่
ครับลูกยางงามเลย
อันอันแม่นลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้โบลูครับแต่ว่าเพิ่นว่าลูกหลอด
โอ้ ว่าลูกหลอดอยู่แต่หันเขาบ่มีใบเนาะ
ครับ
มีใบก็ยืนยันกันบ่ได้ครับ
บ่มีบ่มี แมน ครับ
มาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับเด้อเบิ่งการส่งลูกเบิ่งน้ำใต้น้ำล่างครับพี่น้อง
หนาตึบ
ย้อนโอนโตนนะครับมีมครับน้ำล่างไหม
<laughs>
พุ่นอ่ะไม่บายได้ครับ
ไหวได้มึนคือยังไง
โอ้ขี้ดื้อ
<laughs>
ข้อขาเล็บ
ดี
บ่มีแผลบ่มีบาดเนาะ
ครับผม
จักเดือนเนาะครับเพิ่นนี่เนาะ
เข้าสามเดือนแล้วครับ
โอ้ ตบได้เลยครับเข้าสามเดือน
หนังข้อมัน
ข้อไล่ขึ้นเมียเนาะ
ครับ
เครื่องดำนี่ครับโอ้หนังหนังหนาเติบบรรทายล่ามดี ขากะล่ามดีง่วหน่อยตัวนี้เนาะ
มึงหนังข้อมันเลย
พุ่นอะหนังข้อ ข้อไล่คือกับเม อ้าวพี่น้องนี่แม่พันธุ์แม่บอกครับอนาคตได้ดี ราคาก็บ่แพงจนเกินไปครับแม่ลูกลูกแม่สวยๆครับ
ครับผมสี่หมื่นสองพัน
อืม วันนี้นมแม่ด้วยครับเด้อนมแม่กะมี
ครับ บ่มีครับบ่มี
ไม่ไม่ข้าวโพดป่ะครับนั่นต้นหลังด้านหลังนี่
ฮะ
นี่ครับนี่เป็นเม็ดข้าวโพดติปิ
อ่าแมนแมนแมนครับตัวแม่นี่มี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 ติง
อ่าเม็ดข้าวโพดติปิ เออ ไฟหางนี่โอ้
ลากดิน
ไฟหางนี่จูดินมับแม่นี่หางงามครับ คอเล็บบ่มีบาดบ่มีแผลเด้อพี่น้องเด้อเอาพาพี่น้องเบิ่ง รอบๆเนาะนี่หน้าตาเพิ่นก็หน้าก็มีขาวๆอยู่หน้านี่สันจมูกนะครับเนาะ นี่ครับโคมแรกเด้อครับเด้อให้ลูกเก่ง ให้ลูกงาม นี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่สองครับ นี่ครับคุณไล่ลูกมาก่อนเนาะเพียงเนาะ เบอร์ที่สองนี่ก็เป็นแม่ลูกลูกแม่ด้วยครับบัดนี้ตัวเบอร์นี่นี่ ลูกขาวโอ้
แม่ขาว
แม่ขาวลูกแดง
แม่ขาวติดบท
ติดโบด บัดนี้เบอร์สองนี่เปิดราคาเป็นไรเลยครับ
นี่เปิดไว้สามหมื่นหกแม่มันท้องสี่เดือนเด้อครับ
เอาซื้อสองได้สาม
ครับผม
ซื้อสองได้สามครับเปิดราคาไว้ สามหมื่นหกพัน
ครับผม
มีพี่น้องบาทเนี่ย
แม่ท้องสี่เดือนผสมโต
อันลูกสาวเพิ่นนี่มันลูกพ่อไดครับนี่
ลูกโตคือกันครับ
ลูกโคมโตคือกัน
ครับครับ
โอ้ชุดนี่แม่พี่น้อง นี่คือลูกโคมโตครับทรงลูกได้ปานนี้นี่คักเติบอยู่เด้ พี่น้องครับโตที่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกกันบ่
ครับ
โอ้เป็นงัวลูกแรกเด้อครับเด้อ
เอาของแล้ว
ลูกที่สองในท้องเนาะ
ครับผม
อ้าวของขาแม่ครับอ้าวลูกที่สองในท้องเครื่องค้นหางแม่เด้อครับเด้อนมบ่มีติงน้ำใต้น้ำแดงน้ำล่างเห็น คอเล็บขาครับบ่มีบาดบ่มีแผลนะครับเนาะ
ครับ
นี่ นี่นี่ลูกสาวเพิ่นนะครับเด้อนี่นี่ แม่นี่สูงหลายปานนี้ครับ
แม่นี่ร้อยสามสิบห้าอยู่หรอครับสามสิบห้าบวก
แม่นี่สูงอยู่ร้อยสามสิบห้าบวกลูกจักเดือนแล้วเนี่ย
ครับ ลูกอยู่ประมาณแปดเดือนครับ
ประมาณแปดเดือนอ้าว ก็ถือว่าแค่นี้อยู่หรอกเนาะ อ๋อจับได้ครับจับจับได้ใบได้ นี่พี่น้อง ตบได้ครับนี่คุณอ่ะ เอาเริ่มสิ ไปเฟียกินนมแม่เรียบบัดเนี่ย
<laughs>
อ่ะพี่น้องครับสามตัวเลยพี่น้องราคานี่ <laughs> สุดคุ้มครับตัวนี้สุดคุ้มเลยเบอร์สองนี่ครับนี่
ครับผม ซื้อ ซื้อสองได้สาม
อ่า แม่ก็สูงอยู่ประมาณ
ได้ว่าร้อยสี่ร้อยสามสิบห้าขึ้นอยู่แล้ว
เอาร้อยสามหาขึ้นเนาะ
ครับ
แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามหาขึ้นครับ
จูจูสี่บุละ
ตำลงตำหนิบ่ท่านได้เห็น
ครับผม
นี่ครับลูก แดงงัวขาวให้ลูกแดงเพราะเพิ่นติดบทเนาะ
ครับผม
ขอบตาขอบหูดำเด้อครับแม่นี่นี่ครับนี่คือเบอร์ที่สองครับ ครับบาดนี้มาเบิงเบอร์ที่สามครับเบอร์ที่สามนี่กะแม่ลูกลูกแม่คือกันได้อพี่น้องเด้อบัดนี้โอ้แม่นี่เป็นหูปลูกสีอาญาอยู่เด้นี่เนาะ
ครับ
นี่เป็นหูปลูกสีอาญาอยู่ครับนี่ เครื่องแม่กระดำติดเต็มครับขอบหูขอบตาหนาคานี่โคมนี่ครับโคมที่สามนี่เปิดราคาเวลานี่ครับแม่ลูก
โคมนี่เปิดไว้อยู่ สี่หมื่นเจ็ดพันครับผม
นี่พี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันประเภทโอ้ลูกดีลูกดีลูกเพิ่นได้จักเดือนครับ
ลูกอยู่ ที่เขาสามเดือนครับสามเดือนนี่แหละ
ลูกสามเดือนเบิ่งข้อได้พี่น้องพุ่นละ <laughs> ข้อย่นๆเลยครับนี่ ประมาณสามเดือนเนาะ
ครับ
น้ำไต้น้ำรางไม่ลูกพ่อไดนอสาวตัวนี้เนาะ
เป็นลูกหลอดคือกันแต่ว่าบ่มีใบมีหลอดเพิ่นว่ามันหาบ่เห็น
บ่มีใบ อืม กินหญ้าก็เล่มดีตัวเนาะ
ครับ
ขอท่าครับ แดงจึงคืงเลยเด้อครับเด้อลูกสาวเพิ่นน่ะพูดน่ะ พูดน่ะ นี่ครับเบิ่งด้านนี้นำได้พี่น้องเบิ่งโคตรหางครับ พูดน่ะโอ้โหยางปันหมูป่ะเนี่ย ยางปันหมูครับอุกอุยอุกอุยปันหมูเลยหนังหนา แม่เพิ่น เป็นลูกลูกใดครับครับเดี๋ยวตัวนี้ลูกตัวใดโอ้เป็นงัวลูกแรก
ลูกแรกครับลูกแรก
บัดนี้มาเบิ่งแม่สูงหลายไปไหนครับ
แม่สูงมีร้อยสี่สิบครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเพน
ร้อยสี่สิบบวกเลย
แม่นี่นะครับขอบตาดำ
ขาดำ
ขอบหูหน้าขากระดำด้วยครับแม่นี่
ครับ
หน้าขาบือลึงโอ้ย้อนเลิกด้วยครับบือลึงย้อนโอนต้นครับ เล็บนี่ บ่เห็นแผลบ่เห็นบาดเนาะ
ครับผม
เล็บเครื่องดำ โอ้หนาดีแท้ตัวนี้แม่
<laughs>
หนาดีแท้
มึนนี่ยังขึ้นฮอดห้าง
ขี้ดื้อ โอ้นมแม่นี่นี่น้อยเด้อครับนี่เบิ่งนมแม่ก่อนโอ้นมแม่เลี้ยวๆนี่น้อยเด้อครับเด้อตัวนี้นมบ่มีติ่งเนาะ
ครับ ครับ
เครื่องดำ นี่ครับ เบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งหลายๆมุมเด้อครับเด้อนี่ราคานี่ครับนี่ เครื่องดำปื้อๆเด้อครับนี่เบิ่งนมครับพี่น้อง โอ้นมน้อยครับเนาะ
ครับ
ขาสวยครับหน้าขาดำ บอนมีตำหนิเลยครับบาดแผลมองเปื่อยมองบาดบ่เห็น
ครับ
บ่มีเปรี้ยวบ่มีแผลแมงเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะนี่โอ้ดีครับมักแต่ลูกนี่ล่ะ
ครับ
อะไรไปอุปุงามแท้ อุปุงามคักเดี๋ยวมันโค่นหางปื๊ดโค่นหางใหญ่คัก งูน้อยตัวนี้แม่ สีแดงจังคือแม่เพิ่นออกเหลืองๆเม็ดเขาเนาะ
ครับผม
ครับนี่คือ เบอร์ที่สามเด้อครับเด้อราคานี่แหละพี่น้องเอา เบิ่งอยู่เห็นแล้วได้กะต่อมาครับนี่ ดีบ่ดีงามมางามซ้ำพี่น้องเห็นนี่แหละครับนี่ ราคาก็ต่อกันได้เนาะ
ครับผม
นี่ บัตรแดดบัตรบอเด้อครับบัตรแดงบัตรบ่แดงบันได <laughs> สี ว่าเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บด นี่ แต่ว่าหญ้าเหียนซี่ก็กินคักกินเนี่ยเนาะโอ้ยเล่มหญ้าดีคักแท้นี่แม่ มักหม่องเพิ่นเล่มหญ้าดีครับ มักแห้งเด้อมักลูกตัวนี้ <laughs> อุปุงามครับเน้นๆนะ เป็นตาหัก นี่คือเบอร์ที่สามเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับเบอร์ที่สี่ ว่าแม่นตัวนี้นะครับเด้อ นี่ครับเบอร์ที่สี่แม่ลูกลูกแม่คือกัน อันนี้ก็ให้ลูกดีคือกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่ก็งามพร้อมเด้อตัวนี้เนาะ ลูกงามแม่งามครับสีโอ้สีงามทั้งแม่ทั้งลูก เปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับแม่นี่แดงองค์ตรงดีดีเลี้ยวไปจะดีนมแหลมปลุดปิลิตดีดีครับเปิดขาแม่นี่ใหญ่ ให้ลูกงามเบอร์ที่สี่นี่เปิดราคาเวลามันเลยครับ
ตัวนี้เปิดไปอยู่สี่หมื่นเก้าครับผม
อืมพี่น้อง
แม่สูง
สี่หมื่นเก้าพัน
มีวะร้อยห้าสิบ ถึงวะ
ถึงบ่พี่น้องน่าจะเนาะ
ครับ ครับร้อยสี่สิบห้าบวกไป
แต่ว่าสี่ผานี่เห็นแน่นอนครับ
เห็นแน่นอนครับ
วัดจังใดก็เห็นเอาแต่ละเม็ดอันใดมาวัดกับพ่อสี่สิบห้านี่
เป็นงัวลูกแรก
งวลูกแรก
ครับผม
อืม
นี่ ลูกเกิด
โอ้หัวตะพ่อหัวตะพ่อ
พอ มาเนี่ยมีพออยู่บ่ตัวเนี่ย
บัดนี้มีพอได้พี่น้องเด้อ
<laughs>
เลือดบอยครับนี่ เจ้าเลือดบอยโอ้ตรงซื้อลมหมดแล้วครับนี่
แม่นมันจางมันล่ะ
มันจางๆครับ อ่ากำหนดคลอดเกิดจริงตรงว่าตรงวันหูเนาะกันตักกรกฎาเนาะ
ครับ
ก็สองเดือนกว่า โอ้ถือว่าสวยอยู่ได้แม่นี่เนาะแต่ว่าแม่นี่เหลี่ยมดีดีครับพี่น้อง
ครับ
แม่เหลี่ยมดีดีเบิ่งเบิ่งน้ำใต้น้ำล่างแม่เพิ่นนะครับเปิ้นขาใหญ่ครับ นมสวยครับแม่นี่ เป็นงวดลูกแรกครับราคานี่พี่น้องต่อรองได้ครับ มากับต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ลูกงามเบิ่งยางอ้อมมาทางพี่ก่อนครับบาทนี่ โค่นหางไงเด้อครับลูกสาวเพิ่นนี่ แม่เพิ่นนี่เครื่อง โอ้แม่เพิ่นเครื่องอม
เครื่อง ครับเครื่องอมครับ
นมปลายแหลมๆครับนมปลายแหลมๆคอแม่นี่ดีเนาะ
ครับ
คอดีเล็บดีเด้อครับเด้อนี่
ไม่มีตำหนิบ่มีแผล
หญ้าจังซี่ก็กินเนาะ
ครับ
หญ้าห่างๆซี่ก็กิน ถือว่างัวกินหญ้าดีเติบอุ้ยข้อลูกเพิ่นไหม
<laughs>
พุ่น หน้านู่นตุนดีไหมนี่เนาะ
ครับ
เอา
หน้าสวย
เดี๋ยวลงมาแล้วพี่น้องวันนี้ เบิ่งอีกมุมนี้ครับวันนี้ ข้อแม่ก็ย่นข้อลูกก็ย่น เออแดดมากสีนี่ไหมเนาะ <laughs> สีงามๆได้ไหม นี่ครับโอ้แดงจึงครึ่งดีครับโคมนี่ ลูกก็แดงแม่ก็แดง แม่นี่เฟรมสวย เอา ราคานี่ครับพี่น้องมึงอยู่เห็นเราจะได้กระทักมากครับ นี่คือเบอร์ที่สี่โอ้แม่งามเนาะตีเนาะ
ครับแม่ใหญ่ดี
แม่งามลูกก็งามครับ
ไปอยู่กับคนมีหญ้าหลายๆหญ้าดีๆนะนี่โอ้แม่นี่บ่แม่นขี้ร้ายเลยตัวบักใหญ่นี่
ใหญ่ อืม วาย บ่ขี้ไล่ได้นี่เบิ่นขาเบิ่งเปิ้นขาเพิ่น
ครับขาก็ขาใหญ่
ขันขันมองยาเก่งๆนี่เนาะ
ครับ
คือสิ เฟี้ยนุ่มน้ำนุ่มน้ำให้เหรอครับพวกนี่
เออ
คุณ น้ำลางเพิ่นหลายทั้งแม่ทั้งลูก
แม่น
ครับพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่ห้าครับเบอร์ที่ห้านี่เป็นงัวแม่ม่านได้อพี่น้องเด้อครับตัวนี้ม่านจักเดือนกับพ่อใดครับ
ม่านกับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก
โอ้ท้องครับ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกจักเดือนครับเจ้าทศพลนะครับเด้อ
ครับผม
คุณทศพล
ได้ หกเดือนกว่าแล้วครับ
หกเดือนกว่าโอ้ลูกทศพลมาคักมาแน่เถอะบัดนี้แม่ ผู้ที่ได้ไปแม่เป็นรุ่นเนาะแม่
แม่ก็ว่าเป็นตัวน้อย <laughs> แม่ก็ได้เพื่อ
เออ แม่ก็น่าลื่นตึน ราคาส่ำใดครับนี่
แม่นี่เปิดไว้อยู่ แบบ ให้พี่น้องไปเลยเนี่ยใหญ่บักคักเลยครับเนี่ยแม่นี่อยู่สามหมื่นเก้าพันครับ
แหมพี่น้อง
ให้เลยนี่แม่บักใหญ่เนี่ย
สามหมื่นเก้าพันทศพลกับส่งนี่ล่ะ
ครับแต่ว่านมเพิ่นอย่างมีติง
อืม
นั่นนะ
เบิ่นขาใหญ่ขาใหญ่
ครับโอ้เลี้ยงความใหญ่นี่ยกให้เพิ่น
นี่นี่ครับนมมีเป็นเม็ด
มีมีติงฟังพี่ก็ได้พี่นั่นเห็น
เป็นเม็ดอันเป็นเม็ดข้าวโพดเนาะมันเฮาว่าเป็นเม็ดข้าวโพดติปิไหม
ครับเนี่ย
กะบ่ถือว่าตำหนิดอกพี่น้องแต่ก็แจ้งให้พี่น้องฮู้ไว้ เนาะบัดสิว่าคนเบิ่งบ่มีตาไปฮอดแล้ว <laughs> บางเที่ยบางครั้งก็มีผิดพลาดคือกันเด้อพี่น้องเด้อ บางเที่ยบางครั้งก็เบิ่งบ่เห็นคือกัน ลูกทศพลในท้องครับราคานี่ ทศพลนี่บ่ต้องห่วงเด้อครับเรื่องสีสันโอ้ยเรื่องลำโตเนื้อหนังนี่
แม่ก็แห้งหนาวะเนี่ย
บ่อายไผ บัดนี้มาเกิดกับแม่
เออ
หน้าหนาจังซี่นี่ มันสิเป็นจังไดครับพี่น้องคิดเอา
เออ
เหลียวอยู่นี่มีแต่นมติงครับหม่องตำหนิหม่องพี่น้องสิติ
ครับ ครับ
นอกนั้น
ลูกสามเด้อครับลูกสามในท้อง
บ่เห็น ลูกที่สามติ
ครับ
ป้าลูกที่สามคืองัวท้องสองท้องแรกแท้
<laughs>
เนื้อหนังมังสาแม่พี่น้องคืองัวท้องแรกนี่แม่ เนื้อเนียนดีดีเกลี้ยงดีดีแน่นๆครับกล้ามเนื้อหลายครับแม่นี่
ใหญ่ใหญ่
ขาใหญ่
ใหญ่ง้อแม่เนี่ย
ความสูงส่ำใดเนาะครับ
นี่ ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ดอกเนาะ
วัดจังไดก็เห็นมันบ่
ครับยังไงก็เห็นเผลอๆไปพุ่นแล้ว
ครับ แปะแปะร้อยห้าที
ครับบวกลบกันอยู่พุ่นแล้วผมมา
เอาครับในกล้องนี้ ในวิดีโอนี่อาจสิเบิ่งบ่ใหญ่ปานใดเด้อครับเด้อแต่ว่าให้มาเบิ่งตัวจริงเบิ่งบาดนี่
โอ้ใหญ่ใหญ่ครับตัวเนี้ย
อืม แบบให้บีบบ่บุ่มเลยเนาะ
ว้า
สามหมื่นเก้านี่บีบบ่บุ่มลูกทศพลจักเดือนอยู่ครับ
หกเดือนกว่าครับผม
หกเดือนกว่าครับทศพลในท้องลูกตัวที่สามเด้อพี่น้องนี่
ครับ
โอ้เป็นตาคุณดีแท้ ถือว่าคุณดีอยู่ได้นี่เนาะ
ครับ
เนี่ย มันบ่เต้นใส่คนเนี่ย
เครื่องติดเบิด หูดำปากดำ
เออเขาท่าแหละพี่น้องบาทเนี่ย นี่ครับ งัวกับพึ่งมากคือกันได้ครับนี่ก็ได้มาเบิ่งด้านค้นหางครับ
แน่ <laughs> โคนหางมาต้องห่วง
ไม่ พี่น้องค้นหางใหญ่เครื่องดำปื้อปื้อโอนมันพี่เขาเห็นติงคักเนาะ
ครับ
นมนี่เห็นติง
ประมาณจะขอมือนี่ละ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นแม่นกระโพดเด้ครับเป็นติงเลยเด้นี่
เออขอมือเฮานี่ละ
เป็นติงเลยครับนี่นี่ท่านนี่เห็นครับเอาสำขอมือหนึงเดี๋ยวท่านนี่พี่น้องนี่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 นะครับเด้อ
ครับ
แนมเห็นบ่ครับนี่ ข้อขาเล็บนั่น บ่มีครับโรคภัยไข้เจ็บบ่มีครับ
บ่มี
หางสวย ลำตัวหนาครับ แม่นี่
เงาหางนี่บ่ต้องห่วงเลย
อืม
ใหญ่ตัวเนี่ย
ไงไงไงเอาแดดมาแล้วพี่น้องเบิ่งอีกรอบครับ
พวดน่ะโอ้
อ้าวเบิ่งคนยาง
โอ้ยอายโอ้ยอาย
โอ้อันนี้ลูกเบอร์แรกเด้อครับนี่
เอา
มาโชว์ มาอย่างหน้าซีนเขา ครับเบอร์ที่หกครับ เป็นงัวแม่ม่านแม่ทองทองกับพ่อได้ทองจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้องสติงเล่ครับผม
ทองกับสติงเล่จักเดือนครับ
ครับได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วครับ
โอ้ทองสติงเล่เจ็ดเดือนกว่า
ใกล้คลอดแล้ว
แต่ว่าทองแก่เติบละพี่น้องบาทเนี่ย ราคาครับแม่นี่
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันสูงหลายเป็นไดครับ
สูงมีร้อยสี่สิบห้าคือกันครับ
มีพี่น้องบาทนี่สูงร้อยสี่สิบห้าขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำง้อคุณคุณจึงเชื่องครับนี่ นี่ครับคุณเชื่องแห้งครับแม่นี่ คอเล็บบ่มีบาดบ่มีแผลบ่มีเปื่อยครับ
ครับผม
น้ำไตน้ำล่างเอาพี่น้องเบิงบือลึงเห็นครับติดดำหลายๆน้ำล่างลึงเพิ่นก็ดำครับเครื่องดำปื้อปื้อนมก็เหยียบสีดำครับนมสีหัวสีเต้าสีติงอ่าบ่มีติงครับ อู้สูงระดับนี้ ราคาซ้ำนี้ครับ ทองครับ
อ่ะ สติงเล่ครับ
สติงเล่ รับประกันทองเจ็ดเดือน
ครับ
แม่มพี่น้องเป็นตา อยากได้เถอะบัดนี้แม่ <laughs> สติงเล่แดงๆจึงคืนครับเกิดกับแม่นี่ครับโอ้เป็นรุ่นเอาได้อพี่น้องเด้อ เป็นรุ่นแค่เพศครับได้ไปรุ่นแค่เพศครับราคาซ้ำนี่ ถือว่าสวยงามครับ บ่มีตำหนิ นมก็ดีครับ เมืองบาดยางรถพี่น้องอืมเอาพี่น้องเมืองบาดยางเด้อครับเด้อ ยางบ่มีเอียงบ่มีเซ่บ่มีเบี้ยวครับยางตรง
ครับ
ขาตรง นอกตั้งโจโก้ครับแม่นี่ ลูกที่ใดเนาะครับที่ทองเนี่ย
เป็นงัวแม่สาวเด้
โอ้สาวทองแรก
ครับ
แม่พี่น้องบ่เนี่ยได้สดครับ เติ้งได้สดโอ้สายน้ำนมเน่าเนาะ
<laughs> ครับ
เป็นตานมหวานดีครับแม่นี่ เป็นตานมหวานเป็นตาลูกแดงครับอืม
นมหัวดีซ้ำเลยนมบ่น้อยบ่หยัง
อืม นี่ไหมครับหัวนมก็ดีดีเลยครับคุ้นเชื่องครับ ชี้ไปหน้าเลยเลยครับนี่ เล่นได้เล่นได้ครับลูกหลานบายเล่นได้ครับบ่ถีบบ่เตะ
ครับ
กะ บ่ถีบบ่เตะก็จะไปบายขามด้วยครับเด้อ มันเป็นอัตโนมัติได้ขันบายขาบางโตครับมันก็
<laughs>
สัญชาตญาณของ ป้องกันภัยของสัตว์นะครับเนาะ มันก็ถีบจ๊อก ครับคุณเชื่องดีครับคุณเชื่องดี นี่คือเบอร์ที่ เบอร์ที่ใดเหรอฮะ หกคือเจ็ด เอาเบอร์ที่ใดก็สร้างครับผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้อยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ผมขึ้นเบอร์ครับราคาให้อยู่
เบอร์ที่หกเบอร์ที่หก
เออ โอ้สวยเลยไหมนี่ดูคือสีแดงงาม ครับต่อกันมานี่เบอร์ที่เจ็ดเนาะ
เจ็ดครับ
ตัวนี้หัวโล้นธรรมชาติป่ะครับเนี่ย
ครับผมหัวโลนธรรมชาติ
โอ้ม่านท้อง
ไอ
บ่
แม่เป็นแม่แยกลูกครับผม
เอาพี่น้องครับเป็นง้วแม่แยกลูกพี่น้องได้ไปมันขึ้นกับไปหาทับเอา
ครับ
มักพ่อใดทับเอาสีแบบนี้ทับพ่อแดมจังค่อยสีงามทับพ่อใดค่อยสีงามพี่น้องขึ้นเอาเลือกเอา
สีประการสุกวะ
น้ำรางย้อนโอนต้นครับเบอร์สุดท้ายมั้งครับนี่
ครับมีแม่สาวอยู่แม่หนึ่ง
อ่าเรียนไม่สามนึงครับเบอร์ที่เจ็ดเนาะ
ครับ
ราคาครับ
ราคาให้พี่น้องไปเอาตัวเลยสองหมื่นเก้าพันบาท
โอ้ หาซื้อยากอยู่เด้อครับ
<laughs>
แม่นี่หนังหนาเด้พี่น้องเป็นงัวหนังหนา
สองหมื่นเก้าพันบาทผมว่ามันเลือดสูงอยู่แล้วหัวหลุนธรรมชาติพร้อม
หัวโล้นธรรมชาติครับนี่
เดินท้ายหรอกฮะ
เอาพอเลือดลอยใส่เข้าไปนี่คักอยู่เด้
ผมขายลูกมันไปลูกตัวผู้
เป็นลูกกระโผนบ่
ครับห่างเพชรบุรีเพิ่นเอา
โอ้ความสูงเด้ครับ
สูงผมว่ามีร้อยห้าสิบผู้แล้วผมว่า
เอาครับ
คุณไหม
หน้าผาก
แม่นบ่
อืม
เนาะหน้าผากผมผมว่านะ
อืม ร้อยห้าสิบน่าจะเห็นเนาะ
ครับ
ขาดกับบ่หลายเนาะ
ครับ
เอาขาดบ่หลายเกินกับบ่หลายดอกครับแม่นี่
เป็นง้อลูกแรกเด้อแยกไป
น้ำ อ่าลูกลูกพี่น้องที่ไปทับเอาลูกตัวที่สอง
ลูกที่สอง
พี่น้องครับโลนธรรมชาติติดเครื่องเต็มว่าจะเป็นขอบตาขอบหูหน้าขาเครื่องเพศครับดำเต็ม หนังหนาน้ำล้างหลายครับ เป็นตาให้ลูกหนาให้ลูกงามให้ลูกแดง ราคานี่ครับพี่น้อง
สองหมื่นเก้าพันบาท
คอแข้งขานี่ หาบาดหาแผลหาเปื่อยบ่มีครับบ่มีบ่มีครับบ่มี
บ่มีครับบ่มีบ่มี
นี่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งสุมุมกันเนาะเอา เบิ่งกันหลายๆมุมหลายๆแก่ละพี่น้องนี่ เนี่ยโลนธรรมชาตินี่ เอาไปพัฒนาต่อครับ
ครับ
ไปเลี้ยงเอาลูกทับก็จะได้กำไรเนาะ ราคาสองหมื่นกว่าๆนี่ก็ถือว่า เป็นตาฟังล่ะพี่น้องส่วนหางนะครับเด้อคนหางนี่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ
ครับหางเพิ่นกับบ่ลากดินปานใด
อ่า หางก็บ่ลากดินนะครับหางนี่อยู่เครื่องแข้งฝ้อยหางเนาะ
ครับ
นี่นี่ครับนี่ นมก็บ่มีติ่งอืม อ่าครับบัดนี้ไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับเนาะ ถือว่าใครเนี่ยอยู่เด้ตัวนี้เนาะหนังหนาดี
<laughs> หนังดีลึงลางก็ดี
อืมอืม
น้ำลางนี่สวย
ครับเบอร์ที่แปดน่าจะเบอร์ที่แปดแล้วเนาะ
ครับผมตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายท้ายสุดครับแม่สาวแดงแดงครับบาทเนี่ย เอาไปขุนไปเลี้ยงไปท่อมไปด้วยครับเด้อราคาเปิดเวลาเลยครับ
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นสองครับผม
สองหมื่นสองพัน โอ้ขาดน้ำเลี้ยงอยู่เด้นี่เนาะ
ครับผม
ท่านผู้สิไปเลี้ยงหากำไรครับหาแม่งสิแหละครับจะหาแม่อ้วนขึ้นไปหากำไร อ้วนสองเดือนสามเดือนนี่ขุนอ้วน ย่นย่นมานี่ มันก็พุ่งจวนเลยตัวกำไร
แม่
จักเดือนจักปีครับแม่นี่
งวดตัวนี้อยู่ แปดเก้าเดือน
แปดเก้าเดือน
ครับ
อืมเอา บ้านนี้ความสูงน่าจะร้อยยี่สิบ ห้าบวกเลยเนาะ
ครับร้อยยี่สิบห้า
เอ้ากายกายยี่ห้าดอกพี่น้องเกือบเกือบสามสิบเอา
ครับ
เครื่องอมครับ เครื่องอม ตบได้ครับ
<laughs>
ตบดากได้ได้พี่น้องคุณนะ
หนามึน
ตบดากได้เปิ้นขาใหญ่ครับพี่น้องเปิ้นขาใหญ่บัดนี้เล็บ เล็บนี่หาบาทหาแผลบ่มีครับโอ้เนียนดีครับปอดอ้อยซอย
ครับ
ปาดอ้อยกลางกอแล้วพี่น้องเอ้ยนี่หัวนี่แต่งไว้บ่ครับนี่
หัวนี่น่าจะแต่งเนาะ
อืมน่าจะแต่งเนาะบ่เป็นคล่องๆอยู่
ครับพอมันเป็นสี เป็น
กินยาดีกินยาดี
นี่ใช่ไหม
ชิ้นหน้าดีครับโอ้แดงเอาพี่น้อง คุณไปท่อมอีกจักน้อยครับ งัวแดงครับงามๆหนังหนาหมู่ว่าลูกพ่อใดแม่นบ่
ครับบ่รู้ครับ
ครับพี่น้องครับ มักตัวใดเด้อครับเบอร์แรกฮอดเบอร์สุดท้ายครับ อยากเบิ่งข้อมูลอยากฮู้เพิ่มเติม ตัวใดเบิ่งบ่คักอ่ะ ขอวิดีโอ น้ำหมอนกเลยเนาะ
ได้ครับได้ครับ
อืม
แล้วก็แล้วไอ การประกันก็เหมือนเดิมนะครับ
ว่าครับ
ไอภายนอกตามสากล หนึ่งเดือน
อืม อืม
แล้วก็มดลูกทางหมอนกก็รับประกันให้น้ำอีกหนึ่งเดือนครับผม
โอ้ มันก็สุดยอดตัวครับ
ครับเพราะว่าผมไปซื้อมาที่ผมก็ ตรวจเบื้องน้ำคือกัน ตรวจเบื้องเช็คมาครับตัวใดมัน
อืม
มดลูกบ่ดีกะ ขึ้นก็ได้เปลี่ยนเห็นตัวไม้เอาตัวไม้ก็ได้ครับผม
อืม อืม
หรืออยากได้เงินขึ้นก็ได้
อืม
นะครับผมรับประกันก็ตามสากลเฮาละภายนอก
แล้วแต่ แล้วแต่พี่น้องสะดวกเนาะ
ครับผม
เอาสะดวกพี่น้องครับเอาความสบายใจของพี่น้องครับอ่าบานนี้การส่งครับการส่ง
การส่งหนึ่งร้อยโลครับผม
อืมหนึ่งร้อยโลขัดเกินไปห่างกันเอาเข้ารถใส่กันเนาะ
ครับผม ครับกะอยู่กับ
หรือสิเมาร่วมราคาส่งเลยก็ได้เนาะ
ครับ
อ่า
อยู่กับราคาเว้ากันเว้ากันได้โอ้ยไปส่งให้แน่กะไปครับ
ส่งได้ทั่วทิพย์
ครับว่าจะ
<laughs> บ่จำกัด
ได้ราคากัน
อ่า อ่าครับ พอกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ อนันต์ออนทัวร์กับเพชรมังกรฟาร์มหมอนกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ